อ่ะเดี๋ยว อ่าเดี๋ยว เอาปสี่ปสี่ว่าปีใด สี่หกเอาปห้า สี่ห้าปหก สี่หก กัญชาเริ่มระบาดมาตั้งแต่เรื่อยๆเลยตั้งแต่ปีสี่ห้า สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปดจะบูมที่สุดครับ อ่าฟังต่อ ไม่เห็นรูปแต่ก็ไม่เป็นไรตรงนี้นะอาจจะมีรูปนะครับ กัญชาใช้ใบครับในการเสพ ครับกัญชาปลูก ส่วนมากคนที่ปลูกกัญชา จะปลูกคละกันไปกับต้นปอกระเจ้ารู้จักต้นปอไหม ต้นปอที่ใช้ทำกระสอบป่า นะครับการปลูกใช้การหว่านเมล็ดนักเรียนหน้านี้เริ่มจะปลูกแล้ว หน้าฝนเนี่ยไถเสร็จปั๊บก็จะหว่านต้นปอ พอต้นปอเริ่มสูงปั๊บก็จะหว่านเม็ดกัญชาตามไป เพราะว่ากัญชากัญชงต้นปอลักษณะต้นเหมือนกัน ขึ้นสีเขียวใบสีเขียวใบแฉกๆเหมือนกันนักเรียน พอกัญชาโตปุ๊บก็สูงพอๆกับต้นปอ พอกัญชาออกเม็ดปุ๊บ ก็จะเริ่มออกมาขาย นะครับ กัญชาหนึ่งขีด ราคาสี่สิบบาท นะครับ ไม่แพงนักเรียนถูก ขีดหนึ่งสี่สิบบาทเนี่ยก็ได้ซองเล็กๆนะครับ ก็จะเอามาผสมกับ บุหรี่ แล้วก็เสพ บางคนไม่ผสมกับบุหรี่ก็สูบเพียวๆโดยใช้ ไม้ไผ่ ภาษาคนเสพยาเรียกว่าบ้องกัญชาครับใช้ไม้ไผ่ นะครับแล้วก็มีน้ำแล้วก็ลงไฟจุดไฟแล้วก็สูบนะครับสูบดูดควันเข้าไปกัญชามีฤทธิ์ กดประสาทหลอนประสาทกระตุ้นประสาทกัญชามีฤทธิ์เลยนักเรียน นะ สูบไปแล้วเห็น หมูตัวเท่าช้าง สูบไปแล้ว เห็นมดตัวเท่าแม่ไก่ นักเรียนว่าเป็นอาการอะไร หลอนประสาทถูกต้องตรงนั้นเองเลย อ๋อ ออกฤทธิ์หลอนประสาทนักเรียน เมื่อก่อนกัญชาเนี่ยยังไม่ระบุเป็นยาเสพติดนะครับเนื่องจากว่าคนโบราณ ฟังนะ คนโบราณเมื่อเกิดอาการปวดท้องมวนท้องมวนท้องรู้จักมวนท้องไหมเนี่ย มวนร้องมวนท้องอาจจะพูดภาษาโบราณไปหน่อย คือเหมือนจะอ้วก นะครับ คือการเจ็บท้องรู้เนาะเจ็บท้องปวดท้องมวนท้อง หายารักษาไม่ได้เพราะอยู่ไกลจากหมอเมื่อ ก่อนไม่มีไม่มีโรงพยาบาลตำบลไม่มีสถานีอนามัยนักเรียนก็ต้องฝนยา เอาเหล้าขาวฝนยากิน ครับอันนี้ก็เอากัญชา กัญชามาต้มน้ำร้อน นะครับมาต้มน้ำร้อนแล้วก็เอาน้ำมากินแทนยาแก้ปวดท้อง ครับพอต่อมาต่อมา กินปั๊บ ก็มีความรู้สึกว่าเออมันหายปวดท้องมันมีความเป็นช้างขึ้นมานะครับก็เลย ใช้กัญชามาเรื่อยๆคนที่รู้ดีกว่านั้นก็เอากัญชาไปเสพ จากแก้อาการปวดท้องก็เอาไปใช้เสพทำให้มึนเมาและเกิดอาการหลอนประสาท ครับหลอนประสาทแค่เห็นช้าง เห็นหมูเท่าช้างเห็น มดเท่าแม่ไก่ไม่เป็นไรเรียนหลอนประสาทเห็นคนอื่นจะมาฆ่าตัวเอง นะครับอันนี้รุนแรง นะครับเห็นคนอื่นจะมาฆ่าตัวเองปั๊บก็ฟันเขาเลยนักเรียนฟันเขาก่อน หรือว่ายิงเขาตาย เขาก็เลยรัฐบาลก็เลยระบุให้กัญชาเป็นยาเสพติดเอาให้ทายว่ากัญชาเป็นยาเสพติดชนิดที่เท่าไหร่โอ้เดี๋ยว ยาเสพติดมีกี่ชนิดก่อน เออ หนึ่งสองสามสี่ห้าเอาทีนี้ถามว่ากัญชาเป็นยาเสพติดชนิดที่เท่าไหร่ ชนิดที่สามผิด สี่ผิด ชนิดที่ห้าถูกนะห้าถูกมากเกินไปตบมือตัวเองแล้วกันให้รางวัล นักเรียนต้องถูกตอบถูกคนเดียวถึงจะได้ยี่สิบบาท นะครับเอากัญชา ปั๊บ กัญชาระบาดเสร็จปั๊บพอถึงปีสี่แปดกัญชาเริ่มลดไปแล้วไม่ค่อยมี ครับ เริ่มขึ้นมาเป็นเป็นอะไร ยาบ้าเริ่มมาเป็นยาบ้า ยาบ้านะครับ เริ่มเข้ามาสู่ประเทศไทยเนื่องจากว่า มีครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะครับอยู่ที่จังหวัดนนทบุรี ส่งลูกไปเรียนเภสัช เภสัชเรียนเกี่ยวกับอะไรเรียน เภสัชเรียนเกี่ยวกับการทำยาผสมยาทั่วไป นะครับ ลูกเขาเนี่ยก็ไปเรียนสูตรยาบ้ามาครับเสร็จว่าเสร็จปั๊บกลับมาประเทศไทย ก็มาผลิตยาบ้า พอผลิตยาบ้าเสร็จปั๊บตอนแรกก็ขายกันเม็ดละห้าบาทสิบบาท ยาบ้าเมื่อก่อนเรียกว่ายาม้า ครับเนื่องจากเอามา ผสมน้ำแล้วฉีดเข้ากล้ามเนื้อของม้า ทำให้ม้ามีกำลังในการวิ่ง ครับ เจ้าของสนามม้าส่วนมากจะเป็นทหารนะครับตอนแรกยังไม่ได้ตรวจว่าม้าตัวนี้ทำไมถึงเก่งทำไมถึงวิ่งแบบไม่เหน็ดเหนื่อยครับพอต่อมาปั๊บในวงการการพนันก็จะรู้กันว่าม้าตัวที่เก่งแล้วก็ไม่เหนื่อยเลยเนี่ยเป็นการฉีด ครับฉีดยาม้าเข้าไป นะครับ ก็สั่งห้ามนะครับแล้วก็มีคนที่ทำงานก่อสร้างทั่วไป นะครับใช้ยาตัวนี้ มาผสมกับน้ำนะครับกินหรือว่ากินเพียวๆเลยนะครับกินตามเข้าไป พอกินไปเสร็จปั๊บแรกๆก็จะมีอาการ ขยันนะครับยาม้าก็จะขยัน ขยันทำงานดีไม่เหน็ดไม่เหนื่อยนะครับทั้งกลางวันกลางคืน นะครับแต่ผลเสียนะครับพอใช้ไปนานๆปั๊บ ผลเสียก็ทำให้ร่างกายทรุดโทรมลงนะครับจากคนที่ขยันเป็นคนขี้เกียจ นะครับจากทำงานดีๆก็หาวนอนทั้งคืนทั้งวันงานก็ไม่ทำนะครับแล้วก็เกิดอาการ กระตุ้น นะครับ ทำร้ายคนอื่น นะครับเริ่มจะฟันเริ่มจะยิงจะแทง รัฐบาลก็เลยประกาศให้เป็นยาต้องห้ามนะครับเป็นยาที่ผิดกฎหมายนะครับก็เลยเริ่มจับกัน นะครับทุกวันนี้นะครับจากยาจากยาม้าก็เปลี่ยนมาเป็นยาบ้านะครับเนื่องจากว่าใช้ไปนานๆแล้วก็จะบ้า นะครับจะเกิดอาการกระตุ้นกระตุ้นแล้วก็จะหลอนนะครับเห็นคนอื่นจะมาฆ่าตัวเอง นะครับ ก็เลยเริ่มจับกุมยาบ้านะครับยาบ้ามากนะครับ ตอนนี้ยาบ้าระบาดมากที่สุดนะครับในปริมาณยาเสพติดทั่วๆไปในประเทศไทย นะครับ ตอนนี้ พอยาบ้าระบาดหนักปุ๊บ ก็มีคำสั่งให้ตำรวจนะครับเป็นคนปราบปราม ครับการปราบปรามการจับกุมตำรวจนะครับยาบ้าก็เริ่มจากการ หาคนที่เสพ หาคนเสพแล้วมาตรวจปัสสาวะก่อนนะครับมาตรวจปัสสาวะ คนที่เสพยาบ้าปัสสาวะก็ปัสสาวะทั่วไปธรรมดาแต่เมื่อเทสปั๊บมันจะขึ้นแถบสีม่วงหนึ่งเส้นครับสำหรับคนที่ไม่มี ก็จะขึ้นแถบสีม่วงสองเส้นเดี๋ยววันนี้ครูจะเทสให้ดู ครูเอาตัวอย่างที่มันมีมาให้ดูแล้วก็ตัวอย่างที่ไม่มีก็จะเอาจากนักเรียนไหนใครเป็นประธานนักเรียน ยกมือหน่อย ผู้หญิงเหรอเอาในรองประธานนักเรียน ผู้หญิงเหมือนกัน เอากรรมการ เออมา อันนี้เป็นอะไรเป็นประธานหรือเป็นกรรมการ เอากรรมการยืนลูกไม่ต้องอาย เอาเราต้องกล้าแสดงออกเอายืนขึ้นแล้วกูจะไปเอาเยี่ยว เอาออกมานี่ เป็นลูกผู้ชายกลัวอะไร เป็นลูกผู้ชายกลัวอะไรถ้าเป็นลูกผู้ชายขี้กลัวเขาเรียกเป็นกระตุ้นมันไม่ได้ อ๋อเออปวดเยี่ยวยัง
ว่าตัวเองหรือเปล่า
ไม่ปวดไหนใครปวดเยี่ยว
ว่าตัวเองไหม
ไหนใครปวดเยี่ยวแล้ว มาขึ้นมานะ มาเร็วลูก มาลูกมา เอาหมวดชาติมาเอาเยี่ยวให้เอาให้เยี่ยวหน่อย เดี๋ยวเยี่ยวใส่แก้วให้ครูแล้วก็เอาวางไว้ข้างหน้า เอาเดี๋ยวพี่ตำรวจก็จะพาไปเยี่ยว แล้วครูจะเทสให้ดูแล้วเราค่อยมาดู เออ เนาะ อันนี้จะได้รู้ไงโตขึ้นจะได้รู้ไงเวลาเขาถามว่าไอ้เยี่ยวสีม่วงมันเป็นยังไงจะได้ตอบถูก วันนี้บอกว่าตำรวจมาอบรมยาเสพวันต่อต้านยาเสพติดโลกตำรวจเทสเยี่ยวให้ดูมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เออ ไปเข้าห้องน้ำ ใครก็จะมาให้มาเยี่ยวโชว์หน้าชั้นนักเรียนมันเป็นไปไม่ได้หรอกเออนักเรียนคิดมาก เนาะ เดี๋ยวจะเทสปัสสาวะให้ดูครับครับได้ครับ เอาอย่าหัวเราะเพื่อน ครับ เดี๋ยวจะ test นะครับ test ให้ดูแล้วก็นักเรียนจะได้รู้ว่า ปัสสาวะเป็นสีม่วงมันเป็นยังไงนะครับ ถ้าบางคนที่ไม่ได้ test อ่าฟังฟัง ฟัง ถ้าคนที่ไม่ได้มา test คนที่ไม่ได้มาอบรมไม่ได้มาดูกับครูวันนี้จะรู้ไหมถ้าบอกว่าถ้าคนที่มียาเสพติดในร่างกายจะเป็นปัสสาวะสีม่วง เราก็คิดว่าเขาเยี่ยวออกมาเป็นสีม่วงซึ่งมันไม่ใช่ เยี่ยวออกมาก็จะเป็นสีเหลืองเหมือนกันครับเสร็จปั๊บเยี่ยวสีเหลืองเสร็จปั๊บแล้ว test ตอน test เนี่ยมันถึงจะขึ้นแถบแถบขึ้นมาเป็นเส้นสีม่วงเขาถึงเรียกว่าปัสสาวะเป็นสีม่วง ไม่ใช่ว่าใครเยี่ยวมาแล้วใส่น้ำยาไปเป็นสีม่วงไม่ใช่ นะครับชาวบ้านจะคิดอย่างนั้นว่าปัสสาวะเป็นสีม่วงแต่เยี่ยวมาเถียงตำรวจว่า เยี่ยวฉันไม่เห็นเป็นสีม่วงเลยเยี่ยวฉันก็เป็นสีเหลือง นะครับเป็นอย่างนั้น มันไม่เจอหรอกนักเรียนเพราะเรียนแค่ป ห้า ปหก ถ้าเจอก็ไม่เป็นไร นะครับทุกวันนี้ การตรวจปัสสาวะนะครับนักเรียนถ้าเจอเป็นสีม่วง สันนิษฐานว่า เสพยาเสพติดเข้าสู่ร่างกายนะครับ กฎหมายไม่ได้จับนะครับตำรวจไม่ได้จับนะครับเพียงแต่เอาตัวไปบำบัดนะครับ เอาไปบำบัดที่โรงพยาบาลนะครับบำบัดหนึ่งปีพอหนึ่งปีหายปั๊บก็ไม่ต้องดำเนินคดีกันนะครับเป็นอย่างนั้น ครับคุณครูเงียบแล้ว เพื่อนเขาเอากระดาษมาวันนี้ไม่ได้จดเลย เพราะฟังไปเรื่อยๆไหนใครมีอะไรจะถามครูไหม ฮะมีอะไรถามครูไหมนักเรียน ถ้าไม่กล้าถามไม่เขียนใส่กระดาษมาก็ได้ จะถามเกี่ยวกับยาเสพติดหรือถามเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ได้ถามครูแล้วครูจะตอบ นะครับ อันนี้อะไรจะลุ้นขนาดนั้น เรียน มันจะลุ้นกันขนาดนั้น อ่านั่งตรงๆนั่งตรงๆตบมือหนึ่งครั้ง ตบมือห้าครั้ง อ่าเงียบกันเดี๋ยวรอเพื่อนเทสให้ดู ครับ
บอกให้ให้แกเน้นเน้นเน้นเรื่อง